ลูกพุทธบุตรชุติการแก้วมาศและเหล่าลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสาวกทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พรหมทุกองค์ เทวดาทุกองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่าน จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี และที่จะบำเพ็ญไปจนกว่าที่จะถึงเข้าซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ ที่จะให้ผลแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่จิตวิญญาณทุกดวง ทั้งหมื่นโลกธาตุ แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้อนุโมทนาในกุศลนั้น และจงพลันบังเกิด เป็นเครื่องสักการะบรรณาการอันเป็นทิพย์ ที่ท่านยินดีพอใจเป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีที่ท่านต้องการ ขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติพิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญและอธิบดีอันเป็นทิพย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านคิดปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้ท่านจงสถิตอยู่ในฐานะบิดามารดา ช่วยบำรุงรักษาข้าพเจ้า ซึ่งอยู่ในฐานะลูกสาวลูกชาย ให้ปราศจากภัยอันตรายจะมาแผ่วพาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งทุกประการ จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด อนึ่งบุญใดที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขออนุโมทนา ขอให้ข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญนั้นทุกประการ ขออุทิศบุญจากการอนุโมทนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่รักษาข้าพเจ้า ขอป่าวประกาศคุณงามความดีของท่านไปตลอดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล จิตวิญญาณทุกดวง ทุกเทวสมาคม ทุกเทวสภา จงรับรู้รับทราบคุณงามความดีที่ท่านได้ทำแล้วทุกประการเถิด สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าขอขมา ขอท่านทั้งหลายจงเมตตายกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้ามาในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ท่านทั้งหมดทั้งสิ้น ขออุทิศกุศลไปกับกระแสเมตตาจิตของท่าน ลูกหลานบริวารและผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่าน จะอยู่ภพใดภูมิใด ขอจงได้รับบุญกุศลจากข้าพเจ้าทุกประการเถิด ขอท่านทั้งหลายจงช่วยส่งเสริมพลังบารมีของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าคิดจะประกอบกิจการอันใดที่ไม่ผิดทำนองครองธรรม ขอให้พลันสำเร็จเป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงเทอญ ขออัญเชิญพระศรีอานเจ้าแม่กวนอิม พระอรหันต์จี้กงเซียนทั้ง 8 พระอิศวรพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย นายนิรยบาลทั้งหลาย ท่านผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ใจทิพย์ทั้งหลาย ท่านผู้มีวิชาอภิญญา ปฏิสัมภิทาทั้งหลาย จงมารับเอาส่วนกุศล และเป็นพยานในการสร้างกุศลและอุทิศส่วนกุศล พร้อมทั้งนำข่าวคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ไปบอกกล่าวแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วหน้ากันทุกภูมิทุกชั้น และช่วยทำคำอธิษฐานนั้นให้เป็นจริงทุกประการด้วยเถิด หลังจากนั้นนะคะ ให้พวกเรารวมบุญกันนะคะ นึกก้อนบุญของเราเป็นก้อนสีทองก้อนโตๆ แล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นไปนะคะ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องล่าง แล้วรวมบุญกันอีกครั้งหนึ่ง ปล่อยออกไปรอบทิศทางพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้บุญของเรานี้ไปสุดรอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล ท่านผู้ใดอยู่ในภาวะแห่งความทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ที่สุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอผลบุญนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้ลูกนั้นเป็นผู้ออกจากกรรมอย่างถาวร อำนาจบาปกรรมตามเล่นงานลูกไม่ได้ ขอคำอธิษฐานของลูกจงศักดิ์สิทธิ์ จงมีฤทธิ์ จงเป็นจริง และลูกขอใช้คำส่งบุญของพ่อพระพุทธเจ้ากำกับบุญอีกครั้งหนึ่ง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอพระพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานในการน้อมส่งบุญของลูกในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 โมทนาบุญพร้อมๆกันเลยนะคะ สาธุ สาธุ